สวัสดีครับ มาพบกับผมบนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินพาเที่ยววัดนะครับ ก็จะพาเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอราชสารครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ไม่ใช่วัดท่องเที่ยวอะไรนะ แต่ก็มีเรื่องราวที่น่าให้ติดตามเนื่องจากว่า ผมเนี่ยก็เคยเดินทางไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นไปบนศาลาการเปลี่ยน ซึ่งบนศาลาการเปลี่ยนนั้นจะมีเปลือกหอยครับ ซึ่งเป็นเปลือกหอยเนี่ยดึกดำบรรพ์เลย เป็นเปลือกหอยโบราณ ซึ่งก็เก็บได้มากพอสมควรนะครับ ในครั้งที่มีการ ขุดคลองที่วัดครับ ผมก็เลยเดินทางไปอีกครั้งหนึ่ง ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ รวมกันนี่ก็หลายท่านนะครับ ก็เดินทางไปก็สนุกสนานดีครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศต่างๆที่ท้องถิ่น ที่ อยู่นอกเขต เมืองนะครับ ก็มีบรรยากาศที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ดูบรรยากาศวัฒนธรรมของชาวบ้านเนี่ย ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านเนี่ยกลับไปอีกครั้งเพื่อไปชมบรรยากาศ แล้วก็จะมี มีโบสถ์นะครับ โบสถ์หลังเก่าเนี่ยซึ่งสร้างมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วครับ ก็ผ่านมาเนี่ยก็ร้อยกว่าปีแล้ว ตอนนี้ก็ทรุดโทรมไปมากเลยครับ ก็รอวันที่จะพังลงมาแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าผมดูลักษณะแล้วเนี่ย ก็บูรณะลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดเนี่ยก็สร้างพระอุโบสถหลังใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
เออพ่อพระพระที่วัดปกปากนี่ชื่อหลวงพ่ออะไรนะ พระพระญาติพ่อที่วัดปกปากเขาชื่อเขาชื่อพระอะไรนะ อ๋อหลวงหลวงพ่อชุมใช่ไหมเดินระวังนะครับ
ครับครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
มันจะมีแตนนะฮะ
ที่วัดปกปากนะครับ
ระวังให้ดีนะที่นี่มีแตนนะครับเดินอย่าสุ่มสี่สุ่มห้านะ แตนแตกระเพือหนีกันที่ผายไว้วอดเลยนะครับ
ตอนนั้นผมเดินเข้าไปผมไม่เจอรังนะ
ระวังนี่ไม่เห็นแล้วเนี่ยดูข้างๆนู่นเห็นไหมแตนจะมาเกาะบานเลยเห็นป่ะ
เหรอ อ๋ออ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า ผมเนี่ยนะเมื่อก่อนมาเนี่ยไม่รู้เป็นแตนเขาคนเลี้ยงควายเขาบอกให้น้องเข้าไปเดินได้ไงระวังแตน
อันนี้โบสถ์ใหม่มี แตน เออเรื่องของเรื่องคือไม่รู้ไง
ไม่รู้ไงถึงเดินไงพอพอรู้แล้วไม่อยากจะเข้าแล้ว ตัวไว้ก่อนครับ ใช่ เนี่ยมันจะหันหน้าเห็นป่ะโบสถ์มันจะหันหน้าลงคลองไอ้ฝ่ายเนี่ยที่มันพังเนี่ยมันไม่ได้พังเพราะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้พังเพราะพังเองไม่ใช่คือเขาทุบเขาทุบเลยทุบผนังเลยแล้วยกพระประธานเข้าไปเก็บในโน้น อ่าเสมาชุดเนี้ยเนี่ยจะเป็นเสมาในสมัยรัชกาลที่ห้า นี่อย่างเงี้ยคือรอห้าแล้วที่เนี้ยหน้าบันเนี่ยเขาจะประดับไอ้ไอ้ถ้วยถ้วยชามจีนเนี่ยเขาจะประดับอยู่ข้างบน แต่เสมาอย่างเงี้ยคือเสมารอห้าแหละเพราะว่าเทียบกับที่วัดเสม็ดเหนือลายลวดลายเดียวกัน อุ้ยอันนี้ก็พังไปแล้วนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพังไปแล้วเนี่ย เมื่อก่อนต้นไม้มันขึ้นนี่ โอ้นี่ทำเป็นแกนเสมาเลยไม่เคยเห็น เฮ้ยแกนว่าอ๋อไม่ใช่เออนึกว่าแกนไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเนี่ยที่จะเอาแกนไม้ทำใบเสมาแต่ตัวนี้พังไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อไม่ใช่
แล้วก็ต้นไม้มันขึ้นตามรามรามหลักเสมาเนี่ยแหละ อืมแต่ไม้ยังดีอยู่เลย ที่นี่ก็บอกตรงๆว่าจนปัญญาไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน ไม้มันเปลือกไม่กินไม่เข้าอ่ะมันถ้าถ้าดูข้างในมีจอมปลวกเป็นต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่ไม่รู้เดี๋ยวมันเข้าออก ระวังนะเดินให้ดีนะเดี๋ยว เช่นเดียวกันลูกนิมิตนั่นน่ะมัน
ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นลายแบบ
เน้นนั่นน่ะ ใช่มันจะแค่แผ่นแผ่นสั้นๆเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ทำซุ้มครอบแต่นี่เขาแค่ซุ้มเดียวเห็นป่ะอันหนึ่งเขาไม่มีคือยึดโครงไม้แล้วให้ไม้มันยึดไม้กันก่อนแล้วค่อยเอาปูนพุ่มขึ้นไป ที่วัดบางละมุงเหมือนกันเลยก็ใช้ไม้เป็นแกนเลยแต่ถ้าเห็นตลอดอย่างเมื่อวานเนี่ยที่วัดเมืองกลางวัดเมืองกลางที่มันพังลงมาเขาไม่ได้แกนไม้
ตรงนี้จอมปลวกขึ้นมานะ ครับภายในนะครับ
เขาก็เลยก่อปูนเลยเพราะงั้นเวลาเขาตีตีตีกำแพงแคบใช่ไหมตีกำแพงแคบปั๊บถ้ามันยุบหน่อยมันก็พังหมดแล้ว
ตรงนี้เป็นลูกนิมิตนะ
ไอ้นี่ที่เห็นพังเนี่ยไอ้นี่ที่เห็นพังมันไม่ใช่พังธรรมชาติคนมาทุบพัง
เอาทำไมอ่ะ
ย้ายพระประธานออก
เหรอ
เออเขาก็ทุบโบสถ์แล้วก็ยกพระประธานออก นะว่าเราก็เป็นโครงเป็นโครง balance โอ้โหนี่ก็จะไปดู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 สายพันธุ์ในคลองนี่เลยตรงนี้เลย
อันนี้มาจากไหน ในคลองเจออะไร
ใช่
หอย
ใช่หอย
หอยสองฝาครับ
อืม
โอ้แสง
แต่นี่มันก็หอยน้ำจืดใช่ไหมฮะเอ้ยไอ้น้ำกร่อยอ่ะ หอยหอยหอยชายทะเล
หอยอะไรไม่มา
อะไรอย่าง แต่ก็ถือเป็นวัตถุวัตถุทางศาสนาที่น่าสนใจชิ้นเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันก็มี
ครับบนศาลาการเปลี่ยนนะที่วัดปกปากเนี่ยก็จะมีเปลือกหอยนะซึ่งเกิดจากการขุดลอกคลองนะก็เจอเปลือกหอยโบราณนะมีความเก่าแก่มากแต่ผมไม่รู้ว่าสันนิษฐานว่าอายุนานแค่ไหนนะ สันนิษฐานว่าจะน่าจะเป็นทะเล มาถึงที่นี่หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เปลือกหอยโบราณนะครับหนามากนะเต็มตู้เลยครับคือเวลาขุดลอกคลองที่ วัดปกปากนะครับ เนี่ยเขาเจอเยอะมากเลย
แต่รอสองร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยครับปีที่ รัชกาลที่